สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Premere Pro ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่อง Basic Motion Animation กัน เริ่มต้นจะเป็นการเตรียมงาน ซึ่งผมอาจจะต้องไปเร็วนิดนึง เพื่อให้ได้ประโยชน์ก็เลยมาทำให้ดูด้วย ถ้าเกิดว่าดูแล้วเข้าใจก็จะเกิดประโยชน์ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็ยังไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเริ่มจากเปิดโปรเจกต์ไฟล์เดิม มี sequence เดิม มีคลิปเดิมคือ New Delhi ผมอยากจะได้แค่ภาพตุ๊กๆมาทำงาน ผมไปที่หน้าต่าง Effect ไปพิมพ์คำว่า Flip F L I P โดยใช้ Video Effect Transform Horizontal Flip ใส่เข้าไปเพื่อที่จะพลิกกลับภาพตุ๊กๆ ผมมาที่ตรงนี้ครับ ไอคอนรูปกล้องถ่ายรูปคือคำสั่ง Export Frame คลิกเข้าไป Dialog Box เปิดขึ้นมาให้เราตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อเป็นตุ๊กๆ เลือกเป็น JPEG มันมีให้เลือกเยอะนะครับ พี เอ็น จี ก็มีเลือกเป็น JPEG เก็บไว้ที่ Desktop และให้ Import into Project นี้ด้วย ผมคลิกโอเค แล้วไปที่หน้าต่าง Project Panel ครับ มาแล้วครับ ตุ๊กๆ เป็นภาพนิ่ง เจ พี จี คลิกแล้ว Delete คลิปออกไปได้ ผมเอาภาพตุ๊กๆเข้ามา เมื่อได้ภาพตุ๊กๆเข้ามาแล้วก็ต้องตัดให้เหลือแค่ตุ๊กๆ การตัดผมคลิกที่คลิป และไปที่หน้าต่าง Effect Control มาใช้คำสั่งที่ Opacity ตัวนี้ครับเป็นการตัด ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะตัดขอบเป็นวงรีหรือวงกลม กด Ctrl Z ถ้าคลิกตัวนี้ก็จะเป็นตัดรูปเหลี่ยม กด Ctrl Z คือ Undo ผมจะตัดด้วยตัวของผมเองโดยการใช้ Freedoor บี แอล ซี เอ และผมก็คลิกเลย เขาเรียกว่าเป็นการ Mask คลิกตุ๊บเข้าไป ผมจะมาร์คแค่คร่าวๆ ไม่ยังไม่เน้นความสวยงามมากนัก คลิกแล้วก็ดึงมา คลิกแล้วก็ดึงมา คลิกแล้วดึงมา เพราะถ้าคลิกใกล้ๆแล้วมีโอกาสเพี้ยนได้อลองดู จะได้เห็นว่ามันเพี้ยนยังไง ถ้าเกิดคลิกใกล้กันมากๆ นี่ กด Ctrl Z แล้วก็เอาคลิกใหม่ไปไกลๆ แล้วค่อยดึงเข้ามา คลิกไกลๆ ดึงเข้ามา คลิก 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 ผมอาจจะเร่ง speed tape ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าความยาวคลิปรวมมันยาวเกินไป เราสามารถคลิกแล้วดึงแขนเพื่อเพิ่มส่วนโค้งได้ แล้วเลื่อนมานิดนึง คลิก ดึงเข้าไป คลิก ดึงเข้าไป คลิก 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 Ctrl Z คลิก ดึงเข้าไป คลิก ดึงเข้าไป คลิก ดึงเข้าไป ตุ๊บ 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 คลิก ดึงเข้ามา คลิก ดึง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  คลิก คลิก แล้วปิดวงรอบ เราก็จะได้แบบนี้ เราสามารถแต่งได้เพิ่มจุดได้ ปรับให้สวยงามได้ แต่วันนี้เราขอเอาแค่นี้ ตัวนี้คือห่วง Feather เป็นการลบคมไม่ให้รอยตัดมันคมจนเกินไป มันก็คือตัวนี้ครับ ตัว Mask Feather ตรงหน้าต่าง Effect Control ปรับเหลือ ยี่สิบห้า ก็พอ ปรับสเกลเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ภาพตุ๊กๆมาหนึ่งภาพ จากนั้นเราเลื่อนขึ้นไปข้างบน เลื่อน Indicator มาจุดเริ่มต้นไปที่ drop down เมนูกราฟิกมาสร้าง New Layer Rectangle ขึ้นมา ขยายขนาด Rectangle ให้ล้นเลยก็ได้ เพราะว่าบอกแล้วว่า Sequence เป็นแบบเป็นแม่พิมพ์ ล้นมาเขาก็จะไม่แสดง เขาเอาเฉพาะในรอยแม่พิมพ์เฉยๆ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มาปรับสีกันเลยครับ สีปรับที่หน้าต่าง Effect Control นี่แหละ คลิกให้เป็นสีขาว ดึงลงมาไว้ด้านล่างเพื่อทำเป็น Background จากนั้นมาคลิกที่ตุ๊กตุ๊ก อ่า ลากคลุมก่อน กดเหลือสัก สี่ วินาทีก็พอ คลิกออกมา คลิกเลือกตุ๊กตุ๊ก ตอนนี้มาร์กเราเรียบร้อยแล้วพับเก็บ มาคลิกที่ Motion เพื่อดู Path และดู Boundary นี่ครับ Anchor Point ของทั้ง Track เลยนะฮะ ทั้ง Layer ใหญ่ Position Scale Rotation คุณสมบัติพื้นฐาน เช็ค Rotation ดู นี่เขาก็จะหมุน Reset ได้ จะเลื่อนขวาได้ เลื่อนซ้ายได้ ขึ้นบนได้ ลงล่างได้ Reset ได้ เราจะมาทำ Animation กัน โดยมาที่หน้าต่างตรงนี้ครับ สามารถพับเก็บได้ เปิดได้ เป็นโซนกราฟิก ขยายมา ตรงนี้ก็ปรับให้การทำงานสะดวก เรามาเริ่มกันเลย เริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ วินาที เท่ากับว่าทุกหน้าต่าง Playhead จะยืนอยู่ที่ หนึ่ง วินาทีทุกหน้าต่างเลย การทำแอนิเมชันครับ นั่นก็คือถ้าเราจะทำแอนิเมชันกับ Position เราต้องไปที่ตรงนี้ครับ Toggle Animation หรือ Stopwatch หรือรูปนาฬิกาปลุก ถ้าเราคลิกเข้าไปเขาก็จะสร้าง keyframe ปักหมุดขึ้นมาเปรียบเสมือนว่าณเวลาอื่นๆ คุณจะไปเที่ยวไหนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ากลับมาที่เวลานี้ โดยการคลิกตรงนี้ได้ครับ ให้กลับมาที่เวลานี้ คุณต้องมายืนอยู่ที่ position นี้ แต่ถ้าปักไว้หมุดเดียวก็เท่ากับว่าบังคับให้อยู่ที่ position นี้ตลอดเวลาเลย จนกว่าจะมีสอง keyframe ดังนั้นเรามาที่จุดนี้และผมขอเลื่อนปรับมาแกน x เป็น สามร้อย พิกเซล ให้เขามาเริ่มอยู่ตรงนี้ ผมจะเลื่อนไปอีก สิบ เฟรม สังเกตตรงนี้นะครับ โดยการกด Shift และลูกศรขวา หนึ่ง ครั้งเท่ากับ ห้า เฟรม กด Shift ลูกศรขวาอีก หนึ่ง ครั้งเป็น สิบ เฟรม สิบ เฟรม ผมเลื่อนเขาไปฝั่งขวา ให้ไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วคลิกที่ Motion ดู เห็นอะไรไหมครับ นี่คือเม็ดจุดไข่ปลาคล้ายๆสลิง ลวดสลิงเลย นี่ลวดสลิงเป็นแบบนี้ จุดไข่ปลาเท่ากับจำนวนเฟรม สิบ เฟรม ที่เป็นช่องว่างตรงนี้เลย สิบ จุด จุดละเฟรม จุดละเฟรม อ่าถ้าเลื่อนมาที่ตุ๊บ เลื่อนอีกทีหนึ่งตุ๊บ แล้วเลื่อนไปทีละเฟรมตรงนี้ ก็ หนึ่ง จุดไข่ปลา หนึ่ง เฟรม หนึ่ง จุดไข่ปลา หนึ่ง เฟรม และช่องว่างระหว่างจุดแต่ละจุดมันก็เท่ากัน เท่ากับว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นี่ครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ทุกๆเวลาเลย ถ้าเราอยากให้เขาค่อยๆออกตัว และค่อยๆเข้าสู่จุดหมายช้าๆเนี่ย เราก็ต้องเลื่อนจุดไข่ปลาเข้ามา ใช่ไหมฮะ มันแคบลง มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง กว่าจะไปถึงจุดไข่ปลาแต่ละจุด โดยการทำแบบนี้ครับ มาคลิกขวาที่ keyframe แล้วใช้คำสั่ง temporal interpolation สำหรับ keyframe แรก เราจะใช้ ease out อ่า ขวามือ ease out สังเกตจุดไข่ปลาเห็นไหมถูกร่นมาบ้างแล้ว ทำนองเดียวกัน จุดหลังก็คลิกขวา temporal interpolation ease in จุดไข่ปลา ส่วนตรงกลางเนี่ย ระยะห่างมันเยอะ เขาก็จะพุ่ง พุ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เร็วขึ้นอลองดูสังเกต อ่าเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตไม่ชัด เราไปยืนที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ วินาที ผมจะเพิ่มจำนวนเฟรมละทีนี้ เพิ่มจำนวนเฟรมโดยการเพิ่มเวลาเลื่อน keyframe หลังมาครับ เลื่อนมา เห็นไหมฮะ เม็ดไข่ปลาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมา ปุ๊บ เราก็จะสังเกตเห็นจุดต้นและจุดปลายเนี่ย ต่างกันแล้ว ความถี่ของจุดไข่ปลา ทีนี้ลองดูความเร็ว ฟูอ่า สวยงาม ปุ๊บ นี่ นะครับ จากนั้นกลับมา ถ้าเราเอา cursor ไปจ่อณจุดนี้เนี่ย เราสามารถเลื่อนได้ พอเลื่อนปุ๊บเห็นไหมฮะ ดูที่ Control Panel Position ก็จะเลื่อนไป อ่า เป็นการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น เป็นการเปลี่ยนแปลงค่าของ keyframe แรก กด Ctrl Z เพื่อ undo ทีนี้มาเช็คใหม่ ปุ๊บ อ่า ค่าเหมือนเดิมแล้ว ถ้าเราไปเลื่อนโดยการเลื่อนที่ตัวนี้เลยเนี่ย มันจะเกิด keyframe ข้อควรระวังอย่าให้เกิด keyframe โดยการเลื่อนตรงนี้ไม่ควรทำปุ๊บเข้าไป อ่ะ มาดูอีกทีนึง ปึ๊บ ค่อยๆจอด เลื่อน cursor มาดูอีก มาดูนี่ ตรงนี้ cursor จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็มีวงกลมห้อยท้าย ลองเลื่อนดูครับ นี่ เลื่อนได้ ตรงนี้ก็เช่นกันก็จะเลื่อนได้ มันจะมีแขนของ keyframe หลังสองตัวเนี่ย เมื่อเลื่อนแล้วเกิดอะไรขึ้น ตำแหน่งของแต่ละเฟรมเนี่ย ค่า y เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมฮะ นี่ ปกติมันจะ ห้าสี่ศูนย์ จุดต้น ห้าสี่ศูนย์ จุดปลาย ห้าสี่ศูนย์ แต่ระหว่างทางเมื่อเราดัดแขนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ ห้าสี่ศูนย์ เส้นทางการเคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นั่นเป็นเพราะผลมาจากค่าตัวนี้ครับ ลากคลุมแล้วคลิกขวาเขาเรียกว่าเป็น Spatial Interpolation เพราะมันมีสองแกน แกน x และแกน y ก็เลยมี Spatial เฉพาะ Position และ Anchor Point ส่วน Rotation Scale มันจะไม่มี Spatial ถ้าเราจะไม่ใช้ Spatial เราต้องมาเลือกเป็น Linear ครับ ตุ๊บ ทุกอย่างแขนโดนหดกลับมาหมดเลย ค่าแกน y ก็จะไม่มีผล มีผลแต่ค่าแกน x อย่างเดียว นี่ ฟุบ ไปยืนอยู่ที่ สอง วินาที เรายกขึ้นไป ยกขึ้นไป โดยเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ ซักนี่แหละ แล้วลองดู keyframe ก็จะเกิดนะครับ keyframe กลางเกิด แต่การเคลื่อนที่มันตลก ก่อนอื่นผมไม่อยากเห็นสีดำ ผมมาเลื่อนมาตรงนี้แล้ว มาตั้งกั้นหลังไว้ อ่า โอเค นี่ครับ การเคลื่อนที่ก็จะตลก ดังนั้นถ้าไม่ให้ตลกก็ต้องใช้ Spatial ครับ คลิกขวา Spatial เป็น Continuous Bezier ก็ยังตลกอยู่ ถ้าไม่ให้ตลกเรามาดัดมัน นี่ ดัดตัวนี้ แล้วเลื่อนมา มาดัดตัวนี้ด้วย อ่า ไม่ตลกละ อาจจะยืดไปสักนิดก็ได้ ยืดไปสักนิดก็ได้ ตรงนี้ก็ควรจะยืดด้วย ตรงนี้ก็ควรจะยืดด้วย เอาละ อ่ะ ลองดู ฟุบ นี่ สวยงาม ต้องคลิกตรงนี้ด้วยจะได้ไม่เห็นสีดำ อ่ะ นี่ ฟุบ เห็นไหมครับ นุ่มนวล ทีนี้ถ้าจะให้ธรรมชาติมากกว่านี้เราต้องเพิ่มเสน่ห์ โดยมายืนอยู่จุด keyframe แรกแล้วมาที่ rotation คลิกสร้าง keyframe ศูนย์องศา แล้วเลื่อนไปไว้จุดนี้ก่อน จุดนี้เราก็ยังคงให้ศูนย์ ถ้าจะเพิ่มค่าศูนย์องศา คือค่าเดิมเนี่ยเราคลิกตรงนี้ได้ครับ ตุ๊บ เอาไปไว้จุดนี้ด้วย เพิ่มอีกทีหนึ่งณจุดตัวเอง จากนั้นก็มาจุดกึ่งกลางที่ สิบห้า เฟรม แล้วปรับลองหมุนดูเชิดขึ้นหน่อย ตุ๊บตุ๊บ อ่ะ ลบสิบองศา ฟุบเข้าไป ส่วนตรงกลางนี้ก็ สิบห้า เฟรม อ่ะ เป็น สิบ องศาครับ แล้วลองเพลย์ดู ฟุบ นี่ สวยงามไหมครับ นี่ ก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะว่าเรามาดูกราฟกัน สำหรับเจ้า rotation เนี่ย เราดูกราฟได้ที่ตรงนี้ครับ เราไม่สามารถดูเส้นทางการเคลื่อนที่เหมือน position ได้ นี่กราฟมันดูดิ เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้มันขรุขระ การหมุนไม่ smooth เราต้องลากคลุมเพื่อเปลี่ยน keyframe จาก linear keyframe เนี่ย ให้เป็นคลิกขวาเป็น Bezier ครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหม เหมือนสไลเดอร์ที่มันค่อยๆโค้งอ่ะ อ่า มันจะ smooth ธรรมชาติกว่า นี่เห็นไหมครับ เหมือนล่องลอยขึ้นมาเลย ฟุบ เหมือนกับตุ๊กๆขึ้นลูกระนาด อ่า มีใครสอนบ้างไหมครับ ใน Premere Pro แบบนี้ เอาละ ทีนี้นี่คือการทำแอนิเมชันกับ Position ของทั้ง Track หรือทั้ง Layer หรือทั้งคลิป เราลองมาทำแอนิเมชันกับภายในของคลิปบ้าง ภายในอะไร อ่ะ มาจุดเริ่มต้น ไปที่ Graphic Layer สร้าง Text ขึ้นมาสักหนึ่ง Text แล้วกด C ตัดฉุบเข้าไป กด V คลิก กด Delete คลิกที่ Graphic Layer แล้วมาคลิกที่ Text เปลี่ยนสีเลย เป็นสีดำ จะได้เห็นข้อความได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนข้อความนี่ครับ ถ้ามาดูที่ชุดนี้เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติพื้นฐานอยู่ สาม ที่เลย ที่แรกก็คือคุณสมบัติพื้นฐานย่อยของ Text นี่ครับ ชุด transform คุณสมบัติพื้นฐานย่อยของ text กรอบ boundary มันก็เล็กๆ คล่องตัว ส่วนคุณสมบัติพื้นฐานของ motion ก็ยังคงมีเหมือนกับที่เราทำกับตุ๊กๆไง แต่กรอบ boundary มันจะใหญ่ แม้ anchor point จะอยู่จุดเดียวกัน แต่เวลาทำ animation แล้วมันก็จะแตกต่างกันไป มันอาจจะเป็นผลดีก็ได้ ถ้าเกิดว่าใน Graphic Track นี้มีทั้ง Shape มีทั้ง Text หลายๆ ตัวทำ Animation ไปทั้งกลุ่มเลย เราก็จะไปใช้ประโยชน์ตรงนั้น ส่วน Vector ก็ยังจะมีอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน แต่ของใครที่เวอร์ชันต่ำกว่า สองพันสิบเก้า เนี่ยอาจจะยังไม่มีสำหรับ Transform คุณสมบัติพื้นฐานของ Vector อ่ะ เราลองมาทำ Animation กับคุณสมบัติย่อยกรอบนี้กันบ้าง แต่กรอบนี้ตอนนี้ Anchor Point มันอยู่ริม ถ้าจะให้ดีเราต้องมาคลิกแล้วปรับตรง Paragraph เนี่ยปุ๊บอ้าวให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วพับพับเฉพาะ Source Text ทีนี้มายืนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ วินาที คลิก Position โดย x สามร้อย ฟุบเข้าไปที่เดียวกัน แล้ว สองจุดศูนย์ศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ไปที่ เก้าร้อย สำหรับค่า x ส่วนค่า y ดึงลงต่ำ ไปยืนอยู่ สามจุดศูนย์ศูนย์ วินาที ค่า x ที่เดิม หนึ่งพันห้าร้อย ค่า y ที่เดิม ห้าสี่ศูนย์ เราก็จะไปยืนอยู่จุดเดียวกัน เช็คดู นี่ครับ ห้าสี่ศูนย์ ของตุ๊กตุ๊กอ่ะ กลับมาแล้วลอง พรีวิวดู นี่ ก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเรายังไม่เพิ่มเสน่ห์ตรง keyframe เราก็มาเพิ่มเสน่ห์ตรง keyframe โดยตัวแรกให้เป็น ease out ตัวหลังให้เป็น ease in ส่วนตัวกลางก็เป็น Bezier ธรรมดาสำหรับ position ลองคลิกดูเส้นทางของ text ดูนี่ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราจะปรับนี่ปรับเพิ่มเสน่ห์ตรงนี้ก็ได้อุ๊บเพิ่มตรงนี้ไม่ได้ มันเกิด keyframe กด Ctrl Z ดังนั้นมายืนในแต่ละจุดเลยครับปึ๊บปึ๊บอ่ะยืนอยู่ในแต่ละจุดคลิกออกมาก่อน แล้วค่อยมาดัด สังเกตตรงนี้หัวเคอร์เซอร์ไม่เปลี่ยนแล้วนะสำหรับตัวเล็กๆ ตัวย่อยแบบนี้ เคอร์เซอร์ไม่เปลี่ยน แต่เราก็ยังพอมองเห็นอยู่ ดัดได้อ่ะแล้วปุ๊บปุ๊บอ่ะมายืนอยู่ตรงนี้ ดัดได้เหมือนกันอ่าจุดกลางล่ะปุ๊บต้องมายืนอยู่ตรงกันแล้วค่อยดัด แล้วค่อยดัด เพื่อเพิ่มเสน่ห์ ทีนี้ลองดูปุ๊บ ดีขึ้น ดีขึ้น เปรียบเทียบนะ มันก็คล่องตัวไปอีกแบบ ทีนี้ก็เช่นเดิมครับ มายืนอยู่ที่ keyframe แล้วก็คลิก rotation ศูนย์องศา เอาไปแจกก่อน คลิกตรงนี้เพิ่มศูนย์องศา แจก คลิกเพิ่ม ไปยืนอยู่กึ่งกลาง สิบห้า เฟรม แล้วอลองเชิดตรงไหน เชิดแบบไหนลองดู อ่ะ นี่แหละ ลบสิบพอดีเป๊ะ อ้าว สิบห้า เฟรม เป็น สิบ องศา เอาละลากคลุมเลยไหม เป็น เอ ซี เอ ไปเลยดีกว่า ฟุบคราวนี้มาเปรียบเทียบกัน ก็สวยงามเหมือนกันทั้งสองตัวเลย นี่เราก็จะได้ประมาณนี้สำหรับ Basic Motion Animation สอง แบบทั้ง Position และ Rotation และ สอง แบบทั้งทำ Animation กับ Transform หรือว่าคุณสมบัติพื้นฐานของทั้ง Track ก็คือตุ๊กๆ และมาทำเฉพาะตัว ย่อยๆ คือ Text ภายใน Graphic Layer ก็คิดว่าน่าจะพอได้ไอเดีย เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ